ประชาสัมพันธ์การปฏิรูปประเทศไทย สำนักประชาสัมพันธ์เขต แปด กาญจนบุรีในวันนี้
นะคะคุณสุดฤทัยเลิศเกษมนะคะ ท่านคณะวิทยาอย่างดีนะคะวันนี้ก็อดใจรอสักช่วงหนึ่งนะคะวันนี้ดิฉันต้องขออนุญาตไว้เป็นสามระยะนะคะซึ่งระยะที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการแก้ปัญหาเร่งด่วน
ก็ไปร่วมกิจกรรมนะครับในช่วงนั้นหรือว่าหลังจากที่ทำกิจกรรมกีฬา
วิทยากรที่ร่วม ดำเนินรายการวันนี้ก่อนนะครับทั้งสองท่านนะครับท่านแรก
เราจะมีการเสนอในการปฏิรูป
และท่านที่สองนะครับเป็นอาจารย์ที่มีรอยยิ้มหวานนะฮะเป็นคณะ และกระผมเองนะครับ เอ่อเป็นผู้ดำเนินการ เสวนา นะฮะ ก่อนอื่นนะครับ ต้องเข้าถึงประเด็นก่อนเลยนะครับที่เรามาร่วมกัน
ทั้งหมดแล้วนะครับทั้งสถานการณ์บ้านเมืองเรื่องของ กำลังร่างรัฐธรรมนูญโดยนะ มีสปชทุกจังหวัดนะครับเป็นตัวแทนปฏิรูปครั้งนี้นะครับ ฉะนั้นในฐานะที่ท่านเป็น